แล้วเฮียกโฮ โพธิสัตถา เข้าสู่ฐานะตี้ลับบ่ป่อย แล้วว่าตูขอ อย่าเล่าบอกถ้อย ว่าตั๋วฟันแตงหญ้ายักษ์ หกคำนี้ข้าจักหื้อหื้อนัก เป๋นก้าจ้างสินบน กำมารก็ฮับ ว่าข้านี้จูน กั๋นจักพระดลประทานปันหื้อ ว่าเป๋นสัจจะ อย่าไปด้านดื้อ กั๋นได้มาเมื่อเดี๋ยวนี้ ก็บ่บอกใผอวดอ้างกล่าวจี้ ว่าตั๋วข้านี้ฟันแตงหกองค์ปี้น้อง ก็ฮีบจัดแจ๋ง หาคำแดงหกปันมอบให้ แล้วกลับเมือเพศทูลขาบไหว้ กับพระปิดากล่าวจี้ ว่าหมู่ปุตตาพวกข้าวันนี้ ปากั๋นแอ่วเล่นตังปวง ไปปะใส่ยักษ์ ตี้ต้นตาลหลวง หมู่ข้าตังปวง ปากั๋นฮบข้า กิ่งต๊าวต๋ายนอนหงายแผ่นหน้า แล้วหีบกลับมาบอกเต้า โลหิตแดงยังบ่ตันยาว ติดดาบพร้าปามา ว่าผ่อดูเต๊อะ ต๋ามเครื่องศรัทธา เลือดยักษ์ปาลา ติดมาบ่แห้ง เลือดยักษ์ปาลา ติดมาบ่แห้งแลนายเฮย